ธนาคารออมสินออกสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์ ให้กู้เสริมสภาพคล่องช่วงโควิด-19 ไม่ต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือน ผ่อนสูงสุด 25 ปี ใช้บ้านที่ดินสวนไร่นาคอนโดค้ำประกันได้ สินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์ ให้วงเงินกู้สูงสุด 10 ล้านบาท ผ่อนสูงสุด 25 ปี ไม่ต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนแรก เดือนที่ 7 ถึง 24 ผ่อนชำระเพียงล้านละ 5,500 บาทต่อเดือน หลังจากนั้นคิดอัตราดอกเบี้ย MRR ปัจจุบัน MRR ของธนาคารออมสินเท่ากับ 6.245% หรือคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปี เพียง 4.914% ต่อปี ทั้งนี้ผู้กู้จะต้องได้รับอนุมัติและทำสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 จึงได้รับเงื่อนไขพิเศษดังกล่าว โดยสามารถยื่นกู้ที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 1115 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ